วิชาพระพุทธรูปทองคำ
หมัดทองคำเรืองรอง ดูราวกับไม่ได้ทำจากเนื้อและเลือด
ให้ข้าแสดงให้เจ้าเห็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าแลกมาด้วยเมล็ดบำเพ็ญเพียรสามเมล็ด ตายซะ
มาเลย หมัดของเขาแข็งแกร่งเหมือนค้อนเพชร ไม่ยอมแพ้และทำลายไม่ได้
นี่คือความแข็งแกร่งของเจ้าหรอ
คนของแคว้นวายุสวรรค์ล้วนขี้ขลาด ข้าใช้แค่เมล็ดบำเพ็ญเพียรเมล็ดเดียว แต่พอเห็นข้า สิ่งที่เจ้าคิดคือหนีไป พวกเจ้าเต็มไปด้วยคนปากมากที่ไม่มีความกล้า เหมือนกับเจ็ดทูตวายุสวรรค์ที่ข้าสังหารตอนนั้นในแคว้นจันทราหิมะ ขยะที่ไร้ค่า
เจ้าฆ่าเจ็ดทูตวายุสวรรค์ก่อนหน้านี้หรอ เจ้าคือหลินเฟิง
เจ้าเดาถูกแล้ว ข้าคือหลินเฟิง คืนนั้นแคว้นของเจ้าส่งนักสู้เก่งๆมาสังหารข้ามากมาย แต่น่าเสียดายที่ไม่มีใครรอดกลับไปได้ แต่ข้ายังอยู่ที่นี่ มีชีวิตอยู่ดี
เจ้ารอดชีวิตหรอ งั้นข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ ข้า
ไม่แปลกใจเลยที่เขาซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขา วิชากายาทองนั่นคงจะทำให้เขาพอใจ กายพุทธ
ใครน่ะ
ตายซะ ขอบคุณ
อย่าเพิ่งดีใจไป มีคนจำนวนมากกำลังรวมตัวกันที่ตีนเขาแห่งนี้
ไปกันเถอะ
มีสิบสองจุดแสงดาวบนภูเขานี้ เราไปรวมพลังกันเพื่อจัดการมันเถอะ
ที่ยอดเขา เบื้องหน้ามีวัดตั้งอยู่ สองพลังงานพันกันอยู่เหนือวัด พลังหนึ่งเต็มไปด้วยพลังงานผู้ศักดิ์สิทธิ์ อีกพลังหนึ่งแผ่รังสีปีศาจสีดำ วิชากายาทองของคนผู้นั้นต้องมาจากวัดนี้แน่
วัดนี้ เจ้าจะเข้าไปไหม
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ